ชาสมอ สโมสรสายมิตรบิน สายมิตรบินครับ มาในชุด
เอาเป็นว่า เอาแล้วหลบมาได้มาลาบ้าไม่ล้ำมาตรงนี้ดูก่อนสายมีแต่งเข้าขวาโค้งโค้งมาเรียบร้อยเลยโอ้โหตรงนี้ล่างตัดเข้ามาของอายรัตน์ดวงมณีขึ้นน้ำไปก่อนแล้วสายมิตรกบินยูไนเต็ดก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะจริงอะบอก เอฟ ซี บางตู่ภาคโคตรมันเลยอะ โธ่ไอ้เฟิร์ส จากกายู ครับผู้ชมครับ เป็นเทิดศักดิ์และอยู่ที่ลูกบอลแล้ว สายสุรเชษฐ์ปั่นสายมาเรียบร้อยเลยผมบอกแล้ว ทีเด็ดจริงๆก็ฟรีคิกผมผมพูดเมื่อต้นเกมอะ เมื่อต้นเกมเร็วๆนี่เองบอกว่าผมไปพากมาผมเห็นมากบตาครับแม่งซัดฟรีคิกแฮตทริกเลยแล้วดูลูกแตะมาอีกแล้วมาดูของทางด้านสายมิตรกาบินลากเข้าขวายังทุบออกมาตามซ้ำอีกทีนึงโอ้ยตากเสาแรกไปอะ ซ้ายสายฟ้าเหรอเขาเรียกซ้ายสายขวาสายฟ้าเหรอ สพัฒน์ชัยอ้ายก็เป็นทางด้านวัชรพลศรีลุงแล้วแล้วขวาลูกนี้มาแล้วบ้าเรียบร้อยขออภัยเป็นทางด้านคิมจูคิมยองก็คิมแล้วกันนะอ่านชื่อมาไม่ดูคิมจองยองคิมจุงยอง เอาตัดภาพกลับมาสามศูนย์เข้าไปแลนด์สายมิตรกบินอยู่ เอาผู้ตัดสินอาจารย์กำพลแก้วสะอาดเป่าจบครึ่งเวลาแรกครับสามประตูต่อศูนย์ครับสายมิตรกบิน ไอ้หมาในด้านหน้าครับพิงบังแย่งหาบอลไม่เจอหัวลูกนี้อันตรายครับไปฟาวล์แล้ว กับฟรีคิกครับต้องบอกว่าระยะเธอศักดิ์กับ สุรเชษฐ์แล้วอยู่ที่ลูกบอล ผู้ตัดสินในสัญญาก็สุรเชษฐ์ ดูเซนิซ่าเมียโรวิดผมเรียกว่าเซนิซ่าแล้ว สุรเชษฐ์สายโค้งโค้งว้าวชนเสา โอ้เรือจะเชื่อผู้ชมบอกเลยสายอันตรายจริงก็ส่งมาทิติพงศ์ยะคำเป็นเปิดมาแล้วโอ้ยขวาเต็มตีนเลยโอ้ หลุดกรอบออกไปขวาลูกนี้ของคิมครับ บมาดูลงมาใหม่ด้วยคณะทิพย์ขนาทิพย์จี้มาแล้วใส่ขวาโอ้ย ยังถากเสาออกไปอีกโอ้พ่อมึงแม่มึงพ่อมึงแม่มึงใครอยู่สูง ออกมาในนักเตะบอกเลยแล้วที่นั่งในม้านั่งสำรองบอกโอ้ยงามไส้ ผู้ตัดสินและอาจารย์กำพลเป่าจบเกมสุดมันและสุดฮาคู่นี้จบไปก็สามประตูจากครึ่งแรกสายมิตรกบินครับมาเอาชนะสอรฟคาบ้านเลยครับบัตเทิลชิพสเตเดียมสามประตูศูนย์ได้ประตูจากอัยรัตน์ดวงมณีแล้วก็ซ้ายสายฟ้าอย่างสุรเชษฐ์คุณหนูและรุ่นสามเป็นทางด้านเจ้าคิม